พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ 1 2 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 6 7 8 9 20
อ้าวไปหาพี่พลอยสิทำไมมันนับข้ามอย่างนี้ เจอไหม เจอเปล่า เจอไหม มีเปล่า อ้าวไม่มี ไหนไหนไหน เจอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ผีได้ปิดประตูยัง โอ้ประตูเสร็จแล้ว
อยู่ตรงไหนในห้องน้ำหรือเปล่า ไหน ไหนไหนไหนหมาน้อยอยู่ไหน วาย จะไปหาแล้วจะไปหาแล้วจะหาแล้วจะไปหาแล้ว เอาวิ่งวนวิ่งวน ไหน
นี่
ทำไมไม่แอบ เจอเลยไหม
พี่จับไม่จับ นี่เปิดแล้ว อย่าไปหาตรงอื่น ให้ไปอยู่ละ 1 2 3 4
ผีไปแอบในห้องน้ำ
5
แอบในห้องน้ำ
6 7 8 9 10ใครไม่แอบบ้าง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนในตู้
ไม่มีรองเท้า
ตู้เสื้อผ้ามีไหม
ไม่มี
ไปไหนไปไหนไปไหน งงงงงง
ไม่มี อันนี้คือตะเกียบเปิดไม่ได้ ว่างเปล่าจีดี มาก ตรงนี้แน่นอน จ๊ะเอ๋ อันนี้ตรงนี้
หาในตู้นะตู้มีเปล่า ตู้เย็น
ไม่มีอยู่แล้ว
เอาหลังผ้าม่านดิหลังผ้าม่าน
ถ้าไม่มี Oh no! ไอ้ผ้าห่มที่ขาแล้วชากระเป๋า ไม่มี ตัวข้างนะ ตามมาเร็ว ไม่มี
No!
ทำไม
No! No! มีไหมดูดีๆ
ไหน ตรงนี้ก็มี
No!
เอาด้วยกันฉันจะไปนะ เฮ้ย ก็ไม่มี
No!
ถ้าเกิดว่า เปิดที่ต้อง
ว้าว <laughs> หวานนะ